งานส่งเสริมของอุบลกับของศรีสะเกษนะครับ อยากให้เลี้ยงงัวแบบนี้
ครับ
อยากให้เลี้ยงงัวเป็นคอกคอกไผคอกมัน
ครับ
พี่น้องจังสิมีเวลาไปไสก็ได้แม่นบ่
ครับ
นะครับบ่บ่ส่งเสริมให้เลี้ยงงัวเป็นหลักปานใดคือหลัก
<chuckles>
เช้าหลักหนึ่งแลงหลักหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
เอออันนั้นมันยากบ่ไปไสบ่ได้เด้
ไปไสก็ยากเนาะครับเนาะ
แม่นอันนี้เขาอยู่ในคอกน้ำก็มีกินแม่นบ่อาหารก็มีกินนะ
ครับ จัดการเทื่อเช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่ง
แม่นครับจัดการเช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่งนะครับ
ครับผมเอาสุดท้ายเราอยากให้หัวหน้าฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
เกษอ่าเกษตรกรเลี้ยงงัวอยู่ตอนนี้อย่างที่รู้ก็คือราคางัวค่อนข้างที่จะตกต่ำเราควรสิไปในทิศทางใดเพื่อสิความอยู่รอดนี่ครับ
ครับคืออยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับพวกเลี้ยงงัวอยู่นะครับเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรอยู่แล้ว เราให้ถือว่า โอกาสนั่นบ่แม่นสิ่งที่บ่ทันมาฮอดพี่น้อง
ครับ
โอกาสนั่นมันสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอยู่ในมือเรานี่แหละคือเรามีงัว
ครับ
เออ นะครับเราเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับคือถ่าจังหวะจังมันสิมีจังหวะของมันหมุนรอบของมันได้งัว
ครับ
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็ขึ้นแป๊บนึงมันก็ลงแม่นบ่
ครับ
นะครับจังหวะตอนนี้นะครับพี่น้องเลี้ยงงัวผู้ใดมีเงินฝากซื้อเขามาไว้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมฟาร์มของพ่อโควิดนะครับแต่ว่ามื้อนี้หัวหน้าศักดิ์นะครับหัวหน้าสุรศักดิ์เพิ่นมาศึกษาดูงานนะครับซึ่งเป็นเพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในการเลี้ยงงัวขุนนะครับงัวประเภทต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเพิ่นนะครับว่าทิศทางการเลี้ยงงัวนะครับหลังจากการเลือกตั้งนี่นะครับควรสิไปทางควรสิไปแนวทางจังใดนะครับแล้วก็พร้อมกับว่าผู้ใดอยากเลี้ยงงัวนะครับขายแบบเป็นกิโลเนี่ยนะครับเฮาควรสิเริ่มต้นจังใดแน่นะครับเฮาสิไปคุยกับหัวหน้าศักดิ์นำกันไปกันเลยครับน้องครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับมีปัญหาการเลี้ยงงัวนะครับงัวจอยผอมโซ่โตซา ผสมติดยากบ่เป็นสัตว์ เลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่มีนะครับอันนี้คือ อาร์ ที ไคโตซานนะครับตอบโจทย์ทุกปัญหาของสัตว์เลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิงวิธีใส่กับบ่ยากครับแค่หนึ่งฝาผสมกับน้ำยี่สิบลิตรนะครับก็สามารถให้งัวกินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างภูมิคุ้มกัน โรคนะครับให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิ่งครับผม สวัสดีครับพ่อนาครับ
ครับครับสวัสดีครับบ่าวรุทธครับ
ครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมหัวหน้าสุรศักดิ์นะครับหลายๆคนเบิ่งคลิปของหัวหน้าศักดิ์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นสิสังเกตเบิ่งเพิ่นอยากขายงัวเป็นกิโลขายงัวแบบสั่งกิโลเนี่ยเขาสิเริ่มต้นจังไหนครับหัวหน้า
ครับ <coughs> งัวนี่มันมันก็มีหลายแบบเนาะนะครับ
ครับ
งัวอ่าคือกันนี่นะครับมันก็สิมีหลายตลาดของเขาตลาดเฉพาะนะครับเพราะว่าสิเป็นตลาดอ่างัวพันธุ์คืองัวซื้อไปเลี้ยง
ครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องอยากซื้อไปเลี้ยงงัวบ่นี่นะครับมันก็สิขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายเนาะ
ครับผม
นะครับส่วนหลายก็สิเป็นนัก breeder เขาพันธุ์แท้แน่ลูกผสม F นั่น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับอันนี้อันนี้สิเขาสิบ่ได้สั่งเป็นกิโล
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าม้วนนี่ซัวเขาสิผลิตได้เนาะนะครับเพราะต้องใส่เวลาผสมแล้วพอดีแม่ดีลูกออกมาอาจสิบ่ได้ต้องตาต้องใจปานใดก็ได้แต่ว่าตัวนี้ก็สิเป็นตลาดในกลุ่มของคนซื้อเลี้ยง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าตลาดหลักๆอีหลีที่บ่าวรู้ถามอ่ะอยากขายงัวเป็นกิโลพี่น้องก็ต้องฮู้ว่า งัวเป็นกิโลเขาซื้อไปเอาไปอีหยังต่อ
ครับ
เขาบ่ได้ซื้องัวเป็นเป็นกิโลเอาไปแล้วไปเลี้ยงเอาลูกนะครับหรือว่าผลิตเป็น breeder เด้นะครับงัวเขาซื้อเป็นกิโลนี่นะครับส่วนหลายสิเป็นงัวเขาไปเอาเนื้อ
ครับ
อันนี้คือตลาดสายเนื้อนะครับคือแยกแยกประเภทออกมาสองประเภทแล้วนะครับ
อื ม ครับ
คือเลี้ยงตลาดพันธุ์กับตลาดสายเนื้อ
ครับ
บัดนี้เนื้อก็แยกอีกเด้บาดนี้มันหลายแบบอยู่ในตลาด นะครับแยกยังไงหนึ่งนะครับตลาดเนื้อ เขาเอิ้นอ่าถ้าทั้งอ่าเมืองอุบลศรีสะเกษเฮาเนี่ยเขาสิเอิ้นงัวเนื้อพรีเมียมเนาะนะครับก็สิเป็นงัวม่อนี่นะครับลูกผสมยุโรปนะครับต่างๆนะครับ
ครับผม อืม ครับ
นะครับลูกผสมลูกเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ครับ
พี่น้อง พี่น้องสิฮู้ได้จังไดเลือดห้าสิบถ้าเป็นงัวเฮาเองเนี่ยนะครับ ถ้ามีแม่เป็นหยังก็ตามแม่บามันหรือว่าแม่อีหยังลูกผสมต่างๆน่ะนะครับมีโหนกมีหยังนะครับนะครับอันนั้นเฮาผสมเลือดลอยน้ำเชื่อหลอดอะนะนะครับ
ครับ ครับ
อ่าบ่ว่าสิเป็นชาโลเล่แองกัสวากิวนะครับมันก็สิเป็นลูกครึ่งห้าสิบก็มาเฮ็ดตลาดพวกพรีเมียมได้นะครับหรือว่าถ้าผู้ใดอยากฮู้อีหลีนะครับเมืองบ่ยากครับ งัวนี่นะครับงัวยุโรปคืองัวเมืองหนาวเนาะเอาง่ายๆบอกว่างัวเมืองหนาว
ครับ
แล้วก็อีกตัวนึงก็คืองัวอ่าเมืองฮ้อนบ้านเฮาคือถ้าเฮาฮู้อีหลีก็คืองัวบราหมันกับงัวกระโดนนะครับ
ครับ
ข้อแตกต่างก็คือว่าถ้างัวยุโรปเนี่ยงัวเมืองหนาวเนาะบ้านเขามันหนาวเอองัวม่อนี่นะครับมันสิบ่มีบ่บ่มีหนอก
อื
อืมมันสิบ่มีหนอกแล้ววันนี้
ม ครับ
อ่าเมืองหนาวนี่แมงวันสิบ่หลายแมงอิหยังก็สิบ่หลายงัวม่อนี่สิอ่าสั่นขนไล่แมลงเองบ่ได้สั่นหนังกระตุกหนังบ่ได้
อืม ครับ
นะครับถ้าพี่น้องอยากฮู้อีหลีน่ะนะครับให้ลูบมึงนะครับ
นี่ครับ
ถ้าสมมุติว่า เข้าไปเมืองงัวเนาะเขาลูบหลังเอามือลูบหลังสิลูบไปเมืองนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีไอ้คือน้ำมันนี่ติดมือนี่แสดงว่างัวเมืองร้อนเลือดเมืองร้อนหลาย
ครับ อ๋อ
อ่าเพราะว่ามันต้อง มันมันสิมีอันอ่าน้ำมันเพื่อสิขับไล่แมลงเด้
ครับผม
เอออันนี้อันนี้ให้เมืองขอแตกต่างเป็นหยังคือเว้างัวสองตัวนี่ให้ฟัง เพราะว่าถ้าเป็นงัวลูกผสมยุโรป นะครับศักยภาพการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อ กสิดีกว่างัวบามันหรืองัวกระโดนงัวบ้านเฮา
ครับ อืม
นะครับสองก็คือตลาดเขาสิไปได้สองทาง นายฮ้อยไอ้พ่อค้าที่เอาไปซื้อขายเคียงก็ได้
ครับ
เออหรือว่า โล่งแปรรูปนะครับสิเอาเขาไปเชือดตัดแต่งเนื้อเป็นเนื้อสเต็กก็ได้
ครับ
ชาบูปิ้งย่าง เนื้องัวมันนี่
ครับ
เนาะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงัวบามันนะครับที่มีโหนกนะครับงัวบามันนะครับประมาณม่อนม่อนม่อนน่ะเนาะเนาะว่ารู้เนาะ
ครับผมครับผม
อ่าโหนกหลายๆนะครับงัวม่อนนี่นะครับ สิเข้าตลาดเนื้อแดงอย่างเดียว
อืม
อ่าสิเข้าตลาดเนื้อแดงอย่างเดียว
ครับตลาดรับก้อยเนาะ
อ่าตอนนี้นะตอนนี้
ครับผม
อ่าถ้าสร้างน้ำหนักเป็นกิโลนะครับที่ว่าเขาสื่อว่าว่าสิส่งเวียดแน่ส่งหยังแน่นะครับ นะครับราคาสิต่างกันอยู่ประมาณโลละสิบบาท
อืม
ระหว่างบามันกับอ่าชาโลลีแองกัส
ครับ ครับ
ระหว่างนี้นี่งัวตัวทอกันเนี่ยนะครับ สูงซ้ำกันใหญ่ซ้ำกันเนี่ยนะครับ ง่วนลูกผสมยุโรปสินักกลัวเด้ขั้นขึ้นตาสั่ง
อืม อื
เออ
ม
แล้วแต่พี่น้องสิเลือกเอานะครับ
ครับผม
การเมืองเฮาสิเลือกงัวเขามาเลี้ยง นะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาย่างไปฟังคุณครับผม
ครับนะ การเมืองงัวเนี่ยเนาะ เนาะว่าโลดเนาะบอกพี่น้องว่าผู้ใดสิเลี้ยงงัวสั่งกิโลขายเนี่ย
ครับผม
อย่าแต่ไปว่าประสูงซ้ำนั่นซ้ำนี่
โอ้
เพราะว่าบ่ได้เกี่ยวกับความสูงได้น้ำหนัก
ครับผม
ให้พี่น้องเมืองนะครับ ให้เมืองงัวนี่เนาะเขาว่าเอาเด้นะครับให้ตัดคอขาออกเลยให้ตอนเฮาเลี้ยวเมืองอ่ะนะ
ครับ โอ้ ครับ
ตัดคอขาออกแล้วเราก็ตัดหัวออก
ครับ
เลี้ยวเมืองว่ามันลึกซ้ำใด
โอ
ลึกลงซ้ำใดแล้วก็ยาวซ้ำใดนั่นล่ะตัวใดลึกตัวใดยาวน้ำหนักดี
้ ครับ อื
เออวิธีการเลือกงัวสิไปสั่งกิโลขาย
ม ครับ ครับ
นะครับบ่แม่นว่าสิเอาแต่สูงๆอย่างเดียวถ้าสูงปุ๊บถ้าบ่ลึก
ครับ
การน้ำหนักบ่ดีคือเก่า
อืม
นะครับอันนี้นะครับก็เลยว่าถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงงัวนะครับขายเป็นกิโลนะครับ
ครับ
เพราะว่างัวม้อนี่นะครับนะครับเป็นงัวเสียมเป็นงัวขุนขุนสายเนื้อ
ครับ
นะครับเป็นขุนสายเนื้อถ้าสมมุติว่านะครับ มันเริ่มสั่งกิโลได้แต่ยานมเลยเด้
ครับ
อ่าอย่างอยู่เมืองอุบลนี่พวกลูกยานมหรือปีนึงเนี่ยเขาสิซื้อเขาก้อนขุนเขาซื้อกันอยู่โลละร้อย
อืม
อืม มันก็สิขายง่ายสำหรับพี่น้อง นะครับบ่ได้เกี่ยวกับนายฮ้อยบ่ได้เกี่ยวหางดอกก็ซื้อหางขาวก็ซื้อ
ครับผม
<laughs> นะครับหางขาดก็ยังซื้อเพราะว่าเขาสิเอาไปขายเป็นกิโลแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เออเขาบ่ต้องไปเมืองให้มันครบองค์ประกอบปานใด
ครับ
นะครับว่าถ้าเป็นตัวงัวนะครับเพราะว่าคือในในในทางวิชาการกะเขากับเขาก็บอกอยู่ว่าถ้าลูกผสมเนี่ยอยู่ยุโรปมาเนี่ย
ครับ
มันสิใหญ่ได้มือละโลสองถึงสองโลพุ่นเด้
อืมครับผม
กินอาหารเต็มที่คือกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอ่าลูกผสมบามันก็สิประมาณโลนึง ถ้างัวกระโดนเฮาก็สิประมาณห้าขีด
โอ้โฮ
แม่นบ่ล่ะไผสิได้เงินหลายกว่ากันก็ลองให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ
ครับ อื มครับ
ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดอีหลีนะครับอยากขายอีหลีให้พี่น้องนะครับลองเข้าไปคุยกับอ่าสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอำเภอเมืองก่อน
ครับ
เนาะนะครับเพราะว่าซุมื้อนี่เครือข่ายมันหลายนะครับเครือข่ายมันหลายคนซื้อคนขายนะครับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าขายเป็นกิโล เขาบ่ไปเมืองงัวนำกันแล้ว
ครับ
อืมเขาถ่าอยู่เฮือน
ครับ
แกงัวไปส่งเลยแล้วก็จ่ายเงินกัน
อืม ครับผม
ซ้ำนั่นนะครับเดี๋ยวนี้แฮงง่ายการจ่ายเงินบ่ได้แล่นหาเงินทอนยากบ่ต้องย้านเงินปลอมใส่โทรศัพท์อย่างเดียว
เออ ใช่ครับโอนเอาเนาะครับเนาะ
แม่นโอนเอาเฮ็ดได้ก็ได้โอนเอา
ครับ บัดนี้หลายๆคนคิดว่าเลี้ยงงัวสายเนื้องัวกิโลแบบนี้เนี่ย ค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารมันสิสูงแรงเพิ่นว่า
อืม
ครับ
อ่าอันนี้นะครับขึ้นอยู่กับเฮาสิลดต้นทุนได้ส่ำใด
ครับ
งัวมันกินอาหารได้หลากหลาย แล้วบัดที่นี่งัวน่ะนะครับ
อืม
สิ เล็งก็เล็งเลยอีหลีก็บ่ได้หรือว่าสิยืดระยะก็บ่ได้นะครับเขาสิค่อยๆใหญ่
ครับ
ปกติงัวถ้าได้กินอาหารเต็มที่ บ่โปรตีนบ่สูงก็ได้นะครับกินแต่หญ้านี่เอากินแต่หญ้านี่นะครับ
ครับ
สามสี่ เดือนก็อ้วนคันสิให้อ้วน
อืม ครับผม
แต่ว่าต้องกินให้อิ่ม อิ่มในที่นี้หมายความว่าถ้างัวอิ่มมึงบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเก้าโมงสิบโมงสิจังยางมันสิถ้างัวคันยืนก็ยืนเซ้ยบ่หัวซ่าเฮาหรือตัวใดนอนมันบ่ลุกซ้ำ
ครับ ครับ
อันนั้นมันอิ่ม
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเฮายางไปเนี่ยมันเลี้ยวเห็นหน้าเฮาห้องกากากี้กี้ลุกขึ้นกลางยิงแสดงว่างัวหิวงัวบ่อิ่มเจ้าต้องเติมให้กิน
อื ม ครับผม
นะครับบ่แม่นว่าอ่าเฮาว่าเฮาเฮาเฮาบอกเองว่ามันอิ่ม
ครับ
นะครับเนี่ยมันต้องให้มันเหลือติดห้างในจักหน่อย
อืม
อันนี้แสดงว่าเขาอิ่มแล้วเขาบ่กิน
ครับผม นี่ครับ
บ่แม่นว่าแปลนเบิดนะครับถ้าแปลนเบิดนี่แสดงว่าบ่อิ่มแล้ว
ครับ
ต้องเติมนะครับ
ครับ
เพราะว่า อ่าในทางวิชาการเฮาเฮาก็เว้ากันอยู่ว่า งัวมันสิกินมื้อละเท่านั้นกิโลมื้อละเท่านี้กิโล
ครับ
แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแนวทาง
ครับ
พอปฏิบัติขอจริงงัวแต่ละตัวกินบ่เท่ากันพี่น้อง
อืม
ตัวใดกินหลายเฮาต้องให้กินหลาย
ครับผม
ตัวใดมันกินบ่หลายเฮาก็ค่อยๆให้มันกินเอา
โอ้
บ่แม่นว่าสิให้ตัวละสิบโลสิบโลสิบโล
พอกันเบิด
แม่นตัวนี้อาจสิอิ่ม
ครับ
ตัวนี้อาจสิบ่อิ่มเด้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยงงัวขายเนื้อนี่สายขุนเนี่ยนะครับนะครับตามที่ ผมเก็บข้อมูลมาหรือกับผมเลี้ยงเองนี่ งัวตัวไหนกินเก่งกินดีกินหลายได้กำไรหลายเพราะมันใหญ่ไว
แค่ ครับผม
อืมเพราะว่าถ้าคนมาเลี้ยงงัวขุนเนี่ยนะครับมันสิต่างกับงัวแม่พันธุ์เดียวบ่าวหลุด
ครับ
เพราะว่าหยังพวกเลี้ยงงัวแม่พันธุ์เขาบ่ได้ขายได้แม่เขาแต่ขายลูก
ครับ
คันงัวแม่พันธุ์กินหลายๆนี่หาให้กินจนเมื่อยเนาะโอ้ยคือกินหลายแถกว่าซั่นย่านหมูย่านกินหลายโพดแต่ว่าพวกเลี้ยงงัวขุนว่าซั่นพวกเลี้ยงงัวขุนมีแต่สิว่าโอ้ยคือกินหน่อยแท้แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
มันก็สิต่างกันเด้เพราะว่าเอ่อเขามีมีอ่าขายขายซื้อเป็นกิโลเนาะเขาสิขายเป็นกิโลนะครับเนี่ยการให้อาหารคือกันแล้ววันที่นี่เรื่องน้ำน้ำเด้อพี่น้องเด้ออยากฝาก หนานี่แห้งหนาไอ้ฮ้อน ขางัวกินแห้งกินอาหารจังสี่เนาะ
ครับ
พอเขากินอาหารแล้วปุ๊บนี่ งัวนี่นะครับ โดยสัญชาตญาณเขาบ่หูจักเซ็ดปากคือคนเด้
ครับ
เขากินแขนๆไปเขาไปกินน้ำเลยเด้เนี่ยติดน้ำปากไว้ไหนนะครับไปจุ่มในน้ำ
ครับ
มันเฮ็ดให้น้ำมันเน่า
อื
อ่า
ม
ถ้าเป็นไปได้นะเปลี่ยนซุมือก็แห้งดี
ครับผม
นะครับน้ำมันสิบ่มีกิน นะครับ
อ่าครับหัวหน้าครับกองใหญ่ๆนี่อิหยังนอ
อันนี้คือหญ้าเนเปียมักครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้ไปซื้อมาตโรงงานอุบลไบโอเอทานอลนะครับ
ครับ
ของอุบลนี่โชคดีแน่จังหน่อย
ครับ
เพิ่นมีโรงงานมาตั้งอยู่ไกลแล้วเพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้ให้นะครับก็
อืมครับผม
ซื้อเพิ่นกิโลละบาท
ครับ
ตันละพัน
ตันละหนึ่งพัน
นะครับ ตันละหนึ่งพันนะครับอยู่อยู่อยู่ฟาร์มนี่สิซื้อมาใส่เลี้ยงส่วนหลายใส่เลี้ยงงัวแม่
ครับ
กับงัวน้อยที่บ่พอทันได้ขุน นะครับ
อืม
อันนี้คือซื้อมาประมาณ รอบละสามตันนะครับ
ครับผม
เฮาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดยากครับว่ารูดอ่าเฮามีพื้นปูนซีเมนต์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เฮาเทกองไว้จังซี่เลย
ครับผม
เฮาก็ให้กินไปซุมื้อนะครับ วิธีการให้กินพยายามกวดน้ำลิฟต์นี่ก่อน
อื
น้ำยาในเปียมก็สิไหลออก
ม ครับ
เพราะว่าถ้าเฮาบ่ให้กินลิฟต์นี่ก่อนมันสิเน่า
ครับ
นะครับ แล้วก็เอาใส่คาดเนาะครับใส่คาดกวดกวดลงแล้วก็กินนะครับ
ครับ
คือถ้ากองไว้แบบนี้นะสิบห้ามื้อ บ่ต้องไปใส่หยังบ่ต้องหมัก
อืม ครับผม
เออตะกี้พาพี่น้องเฮ็ดอยู่ ซื้อถังมาใส่เอาหญ้าลงแล้วสิใส่ถังอีกซะสิหมัก ใส่กระสอบกระเมื่อย
ครับ
บาดนี้ เศร้าเฮ็ดบาดนี้
<chuckles>
<laughs> เมื่อย ก็สิก็สิก็สิได้สูตรนี้มาที่แรกก็ขี้คร้านนั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยลองเฮ็ดถิ่มๆไปเมืองเออมันก็กินได้อยู่
อื
อ่าสิบถึงสิบห้ามื้อเนี่ยถ้าถ้าหมดเนี่ยนะครับเฮาบ่ต้องไปใส่ถุงบ่ต้องไปเฮ็ดหยังบ่ต้องไปจัดการหยังหลายนะครับเฮากวดให้กินเลยเนี่ยจังม่อนนี่เห็นบ่นะครับ
ม ครับ ครับ ครับผม
เดี๋ยวเขาก็มากินเองนะครับเขาก็สิมากินของเขาเองนะครับ
โอ้
อันนี้ก็กับวิธีการนะครับว่า
ครับ
เฮ็ดจังไดนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าผมอยากให้พี่น้องว่า เฮ็ดจังไดก็ได้นะครับเลี้ยงงัว นะครับจังจังสูตรที่ผมเฮ็ดซุอย่างน่ะ เฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันง่ายให้มันสะดวกเออ
อืม ครับ
อย่าจะไปดูหลายผู้อื่นบ่อยากเฮ็ดนำ
<chuckles>
<laughs> เฮ็ดขี้ขลาดค้านแต่ว่าก็ได้คือเขาก็
ครับผม
ผู้ใดเขาก็อยากเฮ็ดได้เนาะนะครับเพราะว่าคนทุกคนน่ะนะครับ ส่วนหลายมีพื้นฐานขี้คร้านอยู่แล้ว แต่ว่าหันอยากได้หลายคือหมู่สินะ
ครับผม
นะครับเฮาก็ค่อยๆปรับแต่งเอา
ครับ
แม่นบ่นะครับบ่ซั่นลูกหลานเขาบ่เฮ็ดนำเด้เขาเฮ็ดซอยเด้
ครับผม
นะครับเพราะว่าที่แรกๆคือคือคือพี่บอกว่าหันว่าโอ้ตะกี้นี่เมื่อยดิ เอามานี่สามตันนี่
ครับ
สามมื้อบ่ได้จังยัดใส่ถังแล้ว
อืม
อืมยัดใส่ถังแล้วบ่แล้วเด้บาดนี้ยังไปเปิดถังจกมาให้งัวเฮากินอีกอยู่
ครับผม จริงๆแล้วก็แบบนี้ก็กินได้
กินได้ครับ
แบบนี้ก็กินได้บัดนี้สมมุติว่าเราเอามาให้งัวแล้วเราเราอยากเพิ่มโปรตีนเข้าไปสารอาหารเข้าไปโดยการอ่าให้รำหรือว่าให้หัวอาหารเราก็โรยได้แม่นบ่ครับ
อ่าเฮาเฮาเอาหญ้าเอาหญ้าว่างไว้จังซี่เลยนะครับเวลานั้นเฮาก็ให้อาหารโรยเลย
ครับ ครับ
โรยเขาก็สิเล็มกินของเขา
อืม
นะครับบ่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 ต้องเฮ็ดหยังหลายนะครับ
ครับผม
เขาก็สิกินของเขาจนหมดพุ่นล่ะนะครับ
ครับ
นะครับเพราะว่างัวนี่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาเฮาให้อาหารเฮาก็อย่าสะไปไปวนเขาหลาย
ครับ
ให้แล้วก็แล้วจังซี่เขาก็สิกินของเขาเองดอก
อืม
อืม
ครับ
หาลางคน โอ้ยบ่กินไปกวดถิ่มสินะ
ครับผม
อ่า วิธีการถ้าสมมุติว่าเฮาให้หลายโพดมันบ่เหมือนเฮ็ดจังไดนะครับกวดก่อน กวดแล้วกองต้อมต้อมไว้เอาอันใหม่ไปเทใส่ส่งใส่กันกินคือเก่า
ครับผม
อืมเฮาก็อันใหม่อย่าสอย่าสลายซ้ำเก่าที่หน่อยกว่าเก่าให้กินอันนี้หมดก่อนื
อ ม
นะครับ อันนี้คือวิธีการให้อาหารของ
ครับผม
ของงัวนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับบ่ว่าสิเป็นงัวขุนงัวแม่พันธุ์นะครับ
ครับ
หาวิธีการง่ายๆ
ครับ
นะครับอย่าใส่ไปเฮ็ดให้มันยากเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยแม่จังเสียนะครับ
ครับผม
เป็นแม่ป้องได้เมิดลูก พี่น้องมีลูกผสมหยังก็ตามนะครับพื้นเมืองหรือยังเฮาพัฒนาสายพันธุ์เอานะครับ ค่อยๆเฮ็ด
ครับ
นะครับ
ครับบัดนี้หลังจากที่มีการเลือกตั้งแล้วและรัฐบาลใหม่แล้วนี่ งัวเราสิเป็นจั่งใดครับการเลี้ยงงัวเราตลาดสิดีขึ้นกว่าเก่าบ่
คิดว่าตลาดดีขึ้นนะครับ
ครับผม
เพราะว่างัวนี่มันเป็นสินค้า บริโภคเนาะ
ครับ
อ่าเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวขึ้นมาหลาย นะครับ หรือคนเข้ามาประเทศหลายวันเถาะนะครับ
ครับ
คนเข้ามาเขาก็เอาปากเอาท้องมานำเนาะเขาก็ต้องกินแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออนะครับ เขาก็ต้องกินนะครับพอเขามากินเขามาซิมเพราะว่าหยังเพราะว่าเนื้องัวโดยเฉพาะถ้างัวขุนเฮางัวขุนพรีเมียมนะครับ
ครับ
ไอพี่ก็ว่าอยู่ในประเทศไทยเนื้องัวขุนของไทยนี่ล่ะน่าจะแซ่บที่สุดเพราะว่าหยังอาหารมันหลากหลายดิ
ครับ อืม
หญ้าเนเปียกับบ่อึด
ครับ
นะครับ มันเส้นกะหลายนะครับ
ครับ
นะครับ แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาสิบ่มีหลากหลายปานเฮาเด้นะครับ แต่ว่าขอแค่ว่าพี่น้องเฮาเนี่ยผู้สิมาเลี้ยงงัวนะครับ
อืม
มาศึกษาเมืองก่อน
ครับ
นะครับ มาศึกษาเมืองก่อนว่าเฮาสิเลี้ยงแบบใด
ครับ
เพราะว่า งัวทุกโตวทุกชนิดนะครับ เอาง่ายๆครับขายได้หมดซุโตว เข้าไปกินหมดคู่โตว
ครับผม
แม่นบ่
แม่นครับผม
เออ คือเขาบอกกันเลือดร้อยเลือดก้อยนี่แหละนะครับ
ครับผม
งัวนมเขาก็ยังเอามา เฮ็ดเนื้อเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าพี่น้องคิดสิเลี้ยงนะครับนะครับ คิดสิเลี้ยงต้องต้องอ่ามีใจอีหลีนะครับ
อืม
มีใจอีหลี แต่ว่าบาดที่นี่เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใด ใจว่าถึงเนาะอันนี้อันนี้เว้าแล้วแล้วแล้วแต่ไอให้พี่น้องคิดซื่อๆเนาะฝากให้พี่น้องคิดเด้อ
ครับ
ถ้าบ่ใจอีหลีอย่ามาเลี้ยงงัวขุนเด้อพี่น้องเด้อให้เลี้ยงงัวแม่จั่งซี้ถ้าขายลูกให้เขา
ครับ
เพราะว่าพี่น้องต้องเฮาต้องยอมรับความเป็นจริงเด้งัวซุโตเข้าเขาโรงเชือดเด้
ครับผม
คันออกจากมือเฮาแม่นบ่
แม่นครับ
เอองัวขุนฮอดเวลาขายก็ต้องขายดิ
ครับ
เออนะครับคันพี่น้องว่าโอ้ย่านบาปย่านหยังให้เฮาเลี้ยงงัวแม่เด้อ
ครับผม
เออ ฝากไว้ก่อนบ่แม่นว่าสิเลี้ยงเลี้ยงบ่ขายจักเที่ยมันเป็นภาระเด้บ่าวรุด
ฝาก แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่
อืมนะครับบ่ได้บ่ได้ประโยชน์ได้เป็นภาระพร้อม
ครับผม
ต้องหามาให้กินไปไสก็บ่ได้แม่นบ่
ครับ
นะครับนั่นล่ะ
คันคันมือใหม่ควรสิเริ่มจั่งใดครับ มือใหม่
อ่า คันมือใหม่เด้ออ่าแนะนำให้เลี้ยงถ้าเลี้ยงแม่พันธุ์เนาะ
ครับ ครับ
ให้เลี้ยงแม่ลูกผสมก่อนเด้อ
ครับ
อ่าลูกผสมพื้นเมืองเฮานี่ล่ะเพราะมันสิจัดการง่าย
อืม
มือใหม่ห้ามไปเลี้ยงงัวอ่าเลือดร้อยหรือเลือดหยัง
ครับ
เพราะว่างัวเลือดร้อยการจัดการเขาก็สิดีกว่าเนาะ
แม่นครับ
อ่ามันต้องมันต้องจัดการหยังจัดการหลายนะครับโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยนะครับบ่แนะนำเด้อไอ้งัวฮินดูบราซิล
ครับ
มันมันสิยากสิถอดใจก่อนถ้าเลี้ยงงัวแม่
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าคือลักษณะพันธุกรรมเขาแล้วนะครับโครงสร้างเขาแล้วนะครับ
ครับ
งัวฮินดูบราซิลมันสิยากช่วงออกลูกได้บ่ลูก
โอ้ ครับผม
ลูกตัวใหญ่ๆขายาวๆบัดนี้กินนมก็บ่ได้เด้เพราะว่าแม่หัวนมก็ใหญ่บัดนี้
อืม อ้อ ครับ
ปากลูกคาบบ่ได้
เกิดใหม่ๆขายังอ่อนอยู่ยืนกับ
แม่นแต่ว่าถ้าเป็นงัวพื้นลูกผสมพื้นเมืองเฮาสิว่าถ้าออกมาจักว่าแล่นยามใดแม่นบ่หากินนมเองนะครับ
ครับผม มือใหม่นี่ควรสิเลี้ยงจักตัวท่านหัวหน้าว่า
อ่ามือใหม่นี่ควรสิเลี้ยงถ้าแม่พันธุ์นี่ผมพี่แนะนำว่าเลี้ยงจักสองตัวสอง
สองตัวก่อน
แม่นครับ
เบิ่งก่อนว่าเจ้าของสิไปได้บ่
แม่นเบิ่งก่อนว่าเจ้าของทุนบ่เจ้าของสิไปได้บ่
ครับ คันเอามาเป็นสิบเป็นซาวเดี๋ยวโอ้ตาย
แม่นตายคือ
ครับ
เลี้ยงงัวมันบ่ได้แม่นว่าเอามาตั้งไว้บ่คือซื้อที่ได้เลี้ยงงัว
ครับ
มันต้องหาแนวให้มันกินคุมื้อคุมื้อื
อ ม
แล้วก็เวลาอีก
ครับ
อ่าถ้าเฮายังเป็นนักเดินทางไปหันอยากเที่ยวหันเที่ยวนี่อยู่
ครับ
ก็สิยากแน่กับการเลี้ยงงัว
ครับ
ถ้าบ่มีคนข้างเคียงหรือผู้ใดดูแลไว้ซอย
ครับผม
เนาะนะครับโดยเฉพาะงัวขุนเนี่ยนะครับงัวขุนเนี่ยเฮาเฮาเลี้ยงให้มันโตให้มันใหญ่ให้มันน้ำหนักหลายแม่นบ่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าอ่าเปลี่ยนอาหารหรือว่าเปลี่ยนวิธีให้อาหารเนี่ยนะครับก็มีผลกระทบอยู่แน่นิดนึงนะครับนะครับอันนี้ก็ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อ
ครับ ครับ
ให้ให้ลองเบิ่งใจเจ้าของก่อน
ลองเบิ่งใจเจ้าของก่อน
ถ้าอยากให้เริ่มเลี้ยงถ้าเริ่มเลี้ยงอีหลีนะครับนะครับเดี๋ยวนี้ของเมืองอุบลเขาฮู้แล้วล่ะว่าอ่างานส่งเสริมของอุบลกับของศรีสะเกษนะครับอยากให้เลี้ยงงัวแบบนี้
ครับ
อยากให้เลี้ยงงัวเป็นคอกคอกไผคอกมัน
ครับ
พี่น้องจังสิมีเวลาไปไสก็ได้แม่นบ่
ครับ
นะครับบ่บ่ส่งเสริมให้เลี้ยงงัวเป็นหลักปานใดคือหลัก
<chuckles>
เช้าหลักหนึ่งแลงหลักหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
เอออันนั้นมันยากบ่ไปไสบ่ได้เด้
ไปไสก็ยากเนาะครับเนาะ
แม่นอันนี้เขาอยู่ในคอกน้ำก็มีกินแม่นบ่อาหารก็มีกินฮะ
ครับ จัดการเทื่อเช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่ง
แม่นครับจัดการเช้าเทื่อหนึ่งแลงเทื่อหนึ่งนะครับ
ครับผม เอาสุดท้ายเราอยากให้หัวหน้าฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ก อ่า เกษตรกรเลี้ยงงัวอยู่ตอนนี้อย่างที่รู้ก็คือราคางัวค่อนข้างที่จะตกต่ำ เราควรสิไปในทิศทางใดเพื่อสิให้ความอยู่รอดนี่ครับ
ครับคืออยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับพวกเลี้ยงงัวอยู่นะครับเพราะว่าเราเป็นเกษตรกรอยู่แล้วเฮาให้ถือว่า โอกาสนั่นบ่แม่นสิ่งที่บ่ทันมาฮอดพี่น้อง
ครับ
โอกาสนั่นมันสิ่งที่เฮามีอยู่แล้วอยู่ในมือเฮานี่แหละคือเฮามีงัว
ครับ
เออ นะครับเฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับคือถ่าจังหวะจังมันสิมีจังหวะของมันหมุนรอบของมันได้งัว
ครับ
นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงมันก็ขึ้นแป๊บนึงมันก็ลงแม่นบ่
ครับ
นะครับจังหวะตอนนี้นะครับพี่น้องเลี้ยงงัวผู้ใดมีเงินฝากซื้อเข้ามาไว้
ครับผม
แม่นบ่ จังหวะมันขายจังหวะมันจังหวะมันแพงบัดนี้ฝากขายออก
ครับ
นะครับมันก็ได้กำไรเพราะว่าหยังนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับคือการเฮ็ดแต่ละอย่างเนี่ยมันสิขึ้นอยู่กับแต่ละคนสิยืนระยะได้โดนปานใด
ครับ ครับผม
นะครับเราต้องอาศัยจังหวะตอนนั้นแล้วก็ศึกษาเรื่องตลาดดีๆตลาดคือหยังบ่ต้องไปถามว่าไอ้ไอ้ว่าตลาดคือเกินไว้แต่ต้นเนาะว่า
ครับ ครับ
งัวนี่มันเป็นหลายสินค้า มันหลายประเภทแม่นบ่
ครับผม
เออพวก breeder กับผสมขายแม่พันธุ์ขายหยังไปนะครับแต่สุดท้ายงัวสุดท้ายต้องใส่เนื้อคือเอามาขุนเนาะฝากพี่น้องว่าถ้าเป็นไปได้นะครับงัวแม่พันธุ์เฮาเนาะงัวแม่พันธุ์เฮามีน่ะนะครับถ้าเฮาอยากได้เงินอีหลีบ่ได้เสี่ยงหลายก็คือเลี้ยงสายให้เขาขุนนี่ล่ะ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับฝากพี่น้องไว้นะครับถ้าแต่โอกาสนิดนึงสำนันละ
ครับผม ครับ
นะครับ
คันพ่อพ่อแม่พี่น้องอ่าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับติดต่อทางไหนครับผมหัวหน้า
อ่าถ้าเป็นไปได้ก็ ติดต่ออยู่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดได้หมดสู่จังหวัดทั่วประเทศ
ครับผม ขอคำปรึกษาเนาะ
เนาะ ครับขอคำปรึกษาเพิ่นได้
ขอคำปรึกษาเพิ่นใดนะครับ
นะครับ
มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณหัวหน้าสุรศักดิ์นะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมนะครับ มาชมนะครับแล้วก็มาศึกษาดูงานนะครับ เบิ่งวิธีการเลี้ยงงัวนะครับงัวควรสิไปที่ทางจังใดนะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณหัวหน้าศักดิ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ที่สิ ติดตั้งเข้ามาความหวังของหมู่บ้าน ความหวังของหมู่บ้าน